เสียดายเงินเวลาจะซื้อประกัน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่ากัน ก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่มีประกันนี่แหละค่ะ น่ากลัวกว่าเยอะ มีใครเคยบอกคุณหรือยังคะว่า แค่คุณทำประกันชั้นสาม ราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี ก็ให้ความคุ้มครองหลักล้าน มีคนหลายๆคนนะคะที่คิดว่าจะต้องจ่ายเงินหลักหมื่น บริษัทประกันถึงจะให้ความคุ้มครองหลักล้าน ก็เลยปล่อยให้ประกันขาดหรือไม่ทำประกันไปเลย แต่ครูณปอจะบอกว่าประกันชั้นสาม ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี มีอยู่จริง และบริษัทประกันจะให้ความคุ้มครองหากเราขับรถไปชนคู่กรณี แล้วรถคู่กรณีเสียหาย บริษัทประกันก็จะจ่ายค่าซ่อมรถให้กับคู่กรณี หนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งเหตุการณ์ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ หรือสามารถทักครูณปอมาได้ทุกช่องทาง จะทำประกันต้องให้มืออาชีพดูแล ครูณปอ